แล้วสรุปให้ฟัง หนึ่ง หาสินค้า สอง หา partner ที่น่าเชื่อถือ สาม การตลาดทำให้คุณเจอลูกค้า นะครับอันนี้เป็นหัวข้อเป็นเรื่องนะหนึ่งคุณหาสินค้าได้ คุณหา partner ที่น่าเชื่อถือ คุณทำการตลาด การตลาดทำให้คุณเจอลูกค้า ลูกค้าคุณซื้อสินค้า ซื้อสินค้าประทับใจ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเสร็จปุ๊บ คุณได้เงินเรื่อยๆ แล้วคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำอ่ะเขาบอกต่ออยู่แล้ว คุณใช้ในอินคุณก็กล้าบอกเพื่อนอ่ะถูกไหมลูกค้าเขาก็บอกต่อแบบไม่คิดอะไร แล้วเขาก็จะมาซื้อกับคุณ คุณก็ได้การตลาดแบบออร์แกนิกอีก เราก็ได้ฐานลูกค้าเพิ่ม จบ Passive Income รายได้ที่มาแบบไม่หยุดยั้งในทุกๆเดือน ง่ายไหมทุก step ง่ายมาก นะครับ ทีนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ที่ผมสอนอย่างที่บอกเนาะเป็น detail นะครับเนาะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการสร้างรายได้แบบ Passive หรือว่าการทำ Dropship นะ นะครับ วันนี้คุณฟังจบแล้ว คุณจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ผมยินดีมาก เอาไปใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่อยากได้ข้อมูลเชิงลึกกว่านี้ และแบบจับมือทำนี้จับมือทำเลย จับมือทำเลยทำอย่างนี้นะน้องทำอย่างนี้นะครับพี่ ผมจะมีโบนัสให้หลังจากนี้ จับมือทำเลย ข้อมูลเชิงลึกด้วย นะครับ สิ่งที่ผมจะสอนในโบนัสหลังจากนี้คืออะไรรู้ไหม หนึ่งครับ การหาสินค้ายังไง ให้มีลูกค้าซื้อซ้ำตลอด ไม่ต้องวิ่งหาลูกค้าใหม่และมาซื้อซ้ำกับเราเท่านั้น สอง หา partner ที่น่าเชื่อถือได้ เป็น partner หาไงให้ได้ partner ระดับโลกที่เขาเปิดทำ dropship สามารถซื้อขายได้ทั่วโลกด้วย ย้ำว่าทั่วโลกไม่ใช่แค่ไทยนะครับ ที่ผมทำอยู่ ผมทำไป สามสิบสาม ประเทศทั่วโลกอ่ะ ประมาณร้อยดินแดน สามสิบสาม ประเทศทั่วโลก คุณมีลูกค้าอยู่ประเทศไหน สั่งของ สาม วันถึง เพราะเขามีบริษัทอยู่ประเทศนั้นๆ สมมติคุณมีลูกค้าที่อเมริกาสั่ง สาม วันถึงครับ เพราะเขามี shop ในอเมริกา ลูกค้ามีลูกค้าที่ออสเตรเลีย สาม วันถึง ลูกค้าที่สิงคโปร์ สาม วันถึง ลูกค้าที่เซาท์แอฟริกา สาม วันถึง เนี่ย partner แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะสอนคุณหา นะครับ และและผลตอบแทนครับ เลือกแบรนด์ชั้นนำยังไงให้ได้ผลตอบแทนเยอะ คือเราได้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกเลยนะว่าการทำ dropship โดยทั่วไปถ้าเกิดคุณหาเองอ่ะ ผมกล้าท้าเลย คุณหาเองอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ คือเยอะสุดละ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ คือค่าคอมมิชชั่นที่เยอะที่สุดที่แบรนด์ทั่วไป ให้กับคุณได้ แต่ผมจะสอนคุณหาแบรนด์ ที่น่าเชื่อถือระดับโลกและให้ ผลลัพธ์นะค่าคอมมิชชั่น สามถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณ เอาง่ายๆ คุณได้สัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะกว่าทั่วไปแล้ว หายังไง เนี่ยเดี๋ยวสอนอีกที ศึกษาการตลาดเทคนิคการทำการตลาดแล้วเกิดการบอกต่อ แบบไม่มีที่สิ้นสุด feel แบบ โอ้วันนี้ลูกค้าทักมาอีกแล้ว อ่ะโอเคโอ้วันนี้ทุกวันมีลูกค้าทักมาทำยังไง ประหยัดแรงเห็นผลเร็วไม่ต้องยิง ad ไม่ต้องใช้เงินทุนเลย ทุกๆวันมีแต่ลูกค้าทักมาทำยังไง นะครับและเวิร์กช็อปแบบจับมือจริง จับมือทำเลยทั้งออนไลน์และออฟไลน์ใครอยู่ใกล้เดี๋ยวออฟไลน์กัน นะออนไลน์หรือ onsite onsite คือเจอตัวนะใครอยู่ใกล้เดี๋ยว onsite กันเลยใครออนไลน์ก็เดี๋ยวซูมคุยกัน นะครับซึ่งปกตินะครับผมจะ มีค่าใช้จ่ายอยู่นะนะครับประมาณ หมื่นห้าพัน บาทต่อคนนะแต่สิบคนแรก นะครับสิบคนแรกที่สนใจในการเรียนแบบเนี้ย ผมจะให้สิทธิ์เรียนฟรีเลยสิบคนแรกที่ add Line add Line กดลิงก์ไลน์ด้านล่างหรือ add นี้ก็ได้นะหก เจ็ดสี่หนึ่ง J H L U C นะเป็นไลน์ผมเองนะเป็น Line Official สิบคนแรกที่ add ไลน์มานะครับแล้วสนใจนะครับแคปหน้าจอนี้มาก็ได้หรือสนกดด้านล่างสนใจทำ dropship อะ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายผมจะสอนทั้งหมดนะแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายสิบคนแรกแคปหน้าจอนี้มาก็ได้ เงื่อนไขคนที่จะเรียนต้องอายุสิบแปดปีหรือมากกว่านะครับเพื่อธุรกรรมทางกฎหมายนู่นนี่นั่นทุกอย่างจะได้เป็นของคุณเองเนาะไม่ต้องขอแค่ผู้ปกครองเขานู่นนี่นั่นโอเคไหมอยากให้อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับน้องๆคนไหนอายุไม่ถึงกดติดตามกด subscribe ติดตามพี่ไปก่อน นะครับแล้วอายุสิบแปดเดี๋ยวค่อยมาเรียนด้วยกันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายสิบคนแรกที่สนใจที่จะเรียน